กินยาคุมฉุกเฉินแล้วมีเลือดออกถือว่าผิดปกติเป็นอันตรายไหม ในยาคุมฉุกเฉิน หนึ่ง เม็ดจะมีปริมาณฮอร์โมนที่ค่อนข้างสูง และการที่ร่างกายได้รับฮอร์โมนสูงๆแบบนั้นอย่างเฉียบพลัน ในหญิงบางคนอาจจะพบอาการเลือดออกกระปิดกระปอยได้ ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ได้เป็นอันตรายแต่อย่างใด นอกจากจะมีอาการเลือดออกกระปิดกระปอย บางคนอาจจะพบอาการปวดหัว ปวดท้อง ประจำเดือนเลื่อน ซึ่งประจำเดือนอาจจะเลื่อนเข้าให้เร็วขึ้น หรืออาจจะเลื่อนออกให้นานขึ้นก็สามารถพบได้ อาการเหล่านี้จะพบตั้งแต่ สองถึงสาม วันหลังจากที่กินยาคุมฉุกเฉิน ถ้าเกิดว่าหลังจาก สาม วันอาการหายแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปพบคุณหมอนะคะ แต่ถ้าเกิดอาการอยู่นานมากกว่า สาม วันอยู่เป็นสัปดาห์ แนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอเพื่อตรวจอวัยวะภายใน ยาคุมฉุกเฉินชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเอาไว้ใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆเท่านั้น ดังนั้นจะไม่แนะนำให้กินเกิน สอง กล่องต่อเดือนค่ะ